ก็ตอนนี้ครับเห็นในข่าวก็คือผู้ป่วยที่เขาต้องการใช้ออกซิเจนนะครับก็มีค่อนข้างเยอะไม่รู้ว่าหน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยเขามีออกซิเจนเพียงพอหรือเปล่า
เหตุการณ์ช่วงนี้นะฮะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยขาดแคลนก๊าซออกซิเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรับส่งผู้ป่วยต่างๆไปยังสถานที่โรงพยาบาลกองทัพอากาศโดยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศมอบหมายให้กรมช่างอากาศนำขีดความสามารถของกองทัพอากาศมาใช้โดยเป็นภารกิจในเรื่องของการผลิตก๊าซออกซิเจน
จึงทำให้เกิดโครงการทัพฟ้าต่อลมหายใจต้านภัยโควิด สิบเก้า
เป็นโครงการที่กองทัพอากาศร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติที่ร่วมกันในการที่จะสนับสนุนก๊าซออกซิเจนให้กับผู้ป่วยในการรับส่งผู้ป่วยจากที่บ้านไปยังโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนาม อีกอย่างหนึ่งก็ในการที่จะส่งผู้ป่วยไปรักษาอย่างสถานที่ภูมิลำเนาของตนเองครับ โดยปกติในก๊าซออกซิเจนที่ใช้ในทั่วไปเนี่ยก็ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า เองของเราเนี่ยสามารถที่จะทำออกซิเจนได้บริสุทธิ์ถึงขั้น เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กองทัพอากาศก็พร้อมที่จะส่งมอบนะครับ หน่วยงานอื่นนะฮะที่มีความต้องการที่สนับสนุนออกซิเจนไปใช้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็ขอให้ติดต่อผ่านทาง Facebook ของ Air for Thai นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Facebook ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะฮะเขาจะเป็นผู้รวบรวมและจัดลำดับในการเข้ารับ ซึ่งสามารถที่จะรับการสนับสนุนได้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวันนะครับ แต่ก็ขออย่างหนึ่งก็ขอให้แจ้งล่วงหน้าก่อน หนึ่งวันครับ
สรุปขั้นตอนการขอรับบริการเติมออกซิเจนกับทางกองทัพอากาศ เริ่มจากการส่งข้อความไปทาง Facebook Air for Thai หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบ และส่งใบขอเติมออกซิเจนกลับมาให้ หลังจากนั้นก็นำถังออกซิเจนไปเติมตามวันเวลานัดหมาย
มีข้อจำกัดเกี่ยวกับท่อออกซิเจนที่จะนำเข้ามาเติม ท่อจะต้องเป็นท่อมาตรฐาน ผ่านการรับรองมอก.และมีอายุการใช้งานไม่เกิน ห้า ปี ท่อที่มีอายุเกิน ห้า ปี จะต้องผ่านการตรวจคุณภาพ และก็รับรองการใช้งานเรียบร้อยแล้ว เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน เจ้าหน้าที่ของเราจะทำการตรวจสอบทุกครั้ง ก่อนที่จะทำการบรรจุออกซิเจนลงในถังครับ สำหรับการขอใช้บริการเติมออกซิเจนของกองทัพอากาศนะครับ ไม่มีการจำกัดสิทธิ์ครับ ตราบใดที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังไม่คลี่คลายและยังมีความต้องการสนับสนุนออกซิเจนอยู่ กองทัพอากาศจะยังคงเปิดบริการสนับสนุนออกซิเจนตลอดไปครับ
ก็ขอฝากไว้นะฮะว่ากองทัพอากาศก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างประชาชนและพร้อมที่จะสนับสนุน ขีดความสามารถทั้งทั้งหมดนะที่กองทัพอากาศสามารถดำเนินการได้เนี่ยช่วยเหลือประชาชนให้ปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดครับ